สวัสดีครับมาพบกับ Siam Luthiers TV เช่นเคยนะสำหรับในวันนี้เราก็จะมาคุยในเรื่องของการทำความสะอาด fret แล้วก็ฟิงเกอร์บอร์ดที่เป็นคอขาวเมเปิลนะครับไปดูกันเลยครับผม สำหรับกีตาร์ตัวนี้นะครับมันมีความสกปรกในเรื่องของ fret แล้วก็ตัวฟิงเกอร์บอร์ดค่อนข้างเยอะนะฮะถ้าเป็นกีตาร์ปกติเนี่ยที่มีการทำความสะอาดอย่างดีมีการดูแลอย่างดีใช้งานเป็นประจำทำความสะอาดเป็นประจำเนี่ยมันก็จะไม่สกปรกและไม่เกิดออกไซด์ขนาดนี้นะครับการทำความสะอาดกีตาร์ที่มีการดูแลรักษาอย่างดีเนี่ยก็ใช้แค่ตัวของ Fingerboard Protector นะฮะตัวนี้กับยางลบที่ใช้ทำความสะอาด fret แค่2อย่างนี้ก็เพียงพอนะครับในการที่จะทำความสะอาดเราอาจจะเริ่มจากเบอร์ที่หยาบหน่อยนะอันนี้เป็นเบอร์400นะครับเข้าไปจบที่ก้อนสีเหลืองเบอร์ 1000 นะครับก็จะทำให้ fret เนี่ยเงางามสะอาดแล้วก็สวยก็เดี๋ยวผมจะลองโชว์ให้ดูก่อนว่าการที่ใช้ยางลบทำความสะอาด fret เนี่ยมันออกมาเป็นลักษณะไหนยังไงนะครับวิธีการก็เอา Fingerboard Protector นะฮะวางไปแบบนี้แล้วก็เอายางลบนะครับถู นะครับ ลักษณะแบบนี้ การถูนะครับนอกจากเราจะถูด้านบนแล้วเราก็อาจจะถูด้านข้างนะเอามุมของยางลบเนี่ยเข้าไปนะครับ ถูด้านข้างของ fret ด้วยนะฮะ ก็ใช้ได้นะครับสวยงามเลยทีเดียวแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับ fret ตัวนี้มันสกปรกค่อนข้างมากเพราะนั้นบางทีวิธีนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะนะครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่งกีตาร์ตัวนี้ใช้งานมาค่อนข้างนานแล้วนะครับตัวยอด fret เนี่ยมันจะถูกตัดปลายเป็นปลายเรียบไปแทบจะหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำกันในวันนี้เนี่ยนอกจากเราจะทำการขัดให้ fret มันกลับมาเงางามแล้วก็ลื่นเหมือนเดิมแล้วเนี่ยเรายังจะทำการปรับนะครับในเรื่องของยอด fret ให้มันกลับมาโค้งมนอย่างเดิมนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยครับก็เดี๋ยวเราเริ่มต้นจากการ mark ตัวฟิงเกอร์บอร์ดนะครับจริงๆแล้วการ mark ฟิงเกอร์บอร์ดเนี่ยควรจะใช้ blue tape นะครับของ 3M นะครับเพราะว่า blue tape เนี่ยมันมีกาวที่ค่อนข้างเหนียวน้อยนะครับเวลาที่เราแปะไปบนฟิงเกอร์บอร์ดแล้วเราลอกออกเนี่ยมันจะมีคราบกาวที่หลงเหลืออยู่บนฟิงเกอร์บอร์ดน้อยกว่าแต่วันนี้พอดีผมไม่มีนะผมมีแต่เทปกาวธรรมดาแบบนี้ก็เลยแปะเข้าไปก่อนเพราะว่าผมไม่ค่อยกังวลนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นฟิงเกอร์บอร์ดที่เป็นเมเปิลที่มีการเคลือบตัวผิวมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเช็ดออกใช้น้ำยาอะไรต่างๆมันจะเช็ดออกง่ายคือตัวคราบกาวมันจะไม่ฝังเข้าไปในเนื้อไม้ซึ่งมันจะต่างกับฟิงเกอร์บอร์ดที่เป็น ebony หรือเป็น rosewood ซึ่งเขาไม่ได้มีการเคลือบผิวมาตรงนั้นน่ะมันจะทำความสะอาดได้ค่อนข้างยากมากถ้าเกิดเราไม่ป้องกันให้ดีตั้งแต่แรกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเกิดหา blue tape มาใช้ได้เนี่ยแนะนำให้ใช้เป็น blue tape ดีกว่าปัญหาจะเกิดตามมาน้อยกว่านะครับสำหรับตัวนี้ผมแปะไปเนี่ยผมเริ่มรู้สึกเหนียวๆที่มือแล้วดังนั้นเนี่ยมันน่าจะเกิดปัญหาขึ้นแน่นอนที่ว่ามันคราบกาวมันจะเหนียวติดฟิงเกอร์บอร์ดซึ่งเดี๋ยวผมจะ มาโชว์ให้ดูทีหลังว่าเราจะเช็ดทำความสะอาดคราบกาวตรงนั้นยังไงนะครับเดี๋ยวตอนนี้เรามาเริ่มดูเรื่องของการทำความสะอาด fret กันก่อนครับผมอย่างที่เราคุยกันไปนะครับว่ากีตาร์ตัวนี้ตัว fret เนี่ยมันค่อนข้างสึกไปเยอะนะครับการสึกก็คือตัวด้านบนของ fret มันถูกปาดออกไปทีนี้ถามว่าปัญหามันคืออะไรนะครับการที่ fret มันถูกปาดออกไปด้านบนปัญหาก็คือ intonation ของตัว fret เนี่ยการเซตการตัดร่อง fret เนี่ยเขาจะตัดที่บริเวณกึ่งกลางของร่องนะฮะทีนี้พอเราตัดบริเวณกึ่งกลางของร่องเนี่ยมันก็จะตรงกับยอด fret พอดีนะครับดังนั้นเมื่อเวลาเราเล่นไปแล้วยอด fret มันสึกเนี่ยมันทำให้ intonation มันจะเพี้ยนแทนที่จุดปล่อยสายจะอยู่ตรงกลางร่องมันกลายเป็นว่ามันเยื้องมาด้านหน้ามากขึ้นนะครับทำให้เวลาเราเล่นน่ะเสียงมันอาจจะเพี้ยนอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะฮะถ้ามันยิ่งสึกมากเนี่ยมันก็จะยิ่งเพี้ยนมากทำให้เราตั้ง intonation แล้วมันก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ค่อยตรงอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการที่ผมจะทำเนี่ยก็คือผมจะทำให้มันนอกจากทำความสะอาดเนี่ยยังจะทำให้มันกลับมาโค้งเหมือนเดิมนะครับก็คือตัวจุดปล่อยสายเนี่ยจะอยู่ตรงกึ่งกลาง fret เหมือนเดิมวิธีการนะครับก็ให้เอากระดาษทรายนะฮะตัดออกมาเป็นแบบนี้กว้างสักประมาณ2นิ้วนะครับยาวก็อันนี้ผมก็ตัดมาครึ่งแผ่นนะฮะครึ่งแผ่นนั้นยาวกว้าง2นิ้วแล้วก็มาตัดครึ่งนะครับ วิธีการก็คือให้เราจับ สอดไปในนิ้วเราแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้คว่ำแล้วก็ถูนะครับเริ่มถูไปแบบนี้ อันนี้ผมเริ่มจากเบอร์400นะฮะถ้าใครยังทำครั้งแรกยังไม่ค่อยมั่นใจเนี่ยอาจจะ เริ่มเบอร์ที่มันละเอียดกว่านี้ก็ได้อาจจะสักเบอร์600นะครับแต่อันนี้ผมเคยทำอยู่แล้วผมก็สามารถลุยได้เลยก็คืออันนี้เราเริ่มจากเบอร์400นะครับให้ขัดแบบนี้ นะครับ เวลาที่มือเรานะครับมันผ่าน fret ไปอ่ะมันก็จะ กระโดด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 ไปอย่างนี้นะทำให้สุดท้ายแล้วมันจะปรับให้ผิวของ fret ที่มันถูกปาดแบนกลับมาโค้งเหมือนเดิมเองนะครับ ทีนี้เวลาเราขัดเนี่ยเราอย่าไปเน้นตรงปลาย fret มากเพราะว่าเราไม่ต้องการให้ปลาย fret มันล้มนะฮะเราต้องการให้มันโดนตรงกลางนะครับผมถ้าปลาย fret มันล้มมากๆเนี่ยคืองานมันจะดูไม่ค่อยสวยเพราะนั้นเดี๋ยวเราอาจจะมาเก็บทีหลังหรือว่าเบอร์400เนี่ยเราอาจจะยังไม่ต้องเก็บตรงปลาย fret ก็ได้นะครับเรามาเก็บโดยเบอร์ละเอียดหลังๆก็ได้เหมือนกันนะครับ เวลาขัดให้เราสังเกตไปด้วยนะครับว่าตัวรอยนี่จะเห็นรอยที่มันสายมันกินจิกเข้าไปใช่ไหมเพราะนั้นเราก็ค่อยๆขัดนะครับให้รอยตัวนี้มันหายไปทีนี้เวลาขัดให้เราขัดให้มันสม่ำเสมอนะครับขัดทั้งนี้ทั้งนี้แล้วก็ อย่าไปขัดตรงจุดใดจุดหนึ่งเพราะเรายังต้องการให้ตัวของ Fret เนี่ยมันได้เลเวลกันอยู่เหมือนเดิมนะครับก็ขัดจนรอยพวกนี้ มันใกล้จะหมดนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเบอร์กระดาษทรายกันนะครับ ตอนนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับสำหรับเบอร์ 400 จะเห็นว่ารอยถูกขัดออกไปเกือบหมดแล้วจะเหลือรอยอยู่แค่นิดๆหน่อยๆนะซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าพอเราเริ่มไล่เบอร์กระดาษทรายเดี๋ยวมันจะค่อยๆเก็บไปเองนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่กระดาษทรายเบอร์ต่อไปกันเลยครับต่อไปอันนี้จะเป็นเบอร์ 800 นะครับผมจุดมุ่งหมายของเราก็คือเราต้องการจะลบรอยเบอร์กระดาษทรายเบอร์ 400 ให้หมดนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะขัดแค่ให้รอยที่มันเกิดขึ้นบน Fret เนี่ยมันสม่ำเสมอกันก็จะเพียงพอแล้วนะครับสำหรับเบอร์ 800 นะครับผม ตอนนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับสำหรับเบอร์ 800 นะครับต่อไปก็ ผมจะเป็นเบอร์ 1,500 นะครับผม อันนี้ก็จะเสร็จเบอร์ 1,500 แล้วนะครับต่อไปก็เดี๋ยวจะเป็นเบอร์ 2,000 นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเบอร์ 2,000 เราขัด Fret ตรงนี้ งานก็ออกมาค่อนข้างที่จะเงางามมากๆแล้วนะครับผมแต่เดี๋ยวผมจะทำให้มันข้ามอีก step หนึ่งก็คือจะทำให้มันเงาเป็นกระจกเลยนะครับโดยใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Dremel นะฮะในการขัดนะครับทำให้ Fret เงาเป็นกระจกเลยนะดังนั้นเนี่ยถ้าใครรู้สึกว่าเบอร์ 2,000 พอใจแล้วก็หยุดที่เบอร์ 2,000 นั้นก็ไม่มีปัญหาใดทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าใครที่ยังไม่พอใจว่ามันเงาไม่พอเดี๋ยวเราไปด้วยกันต่อนะครับผมก็ตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องมือที่เราใช้กันนะฮะจริงๆไอ้คำว่า Dremel นี่คือชื่อยี่ห้อของเขานะครับชื่อเครื่องมือจริงตรงนี้เขาจะมันจะเรียกว่า Rotary Tool นะฮะแต่ก็ไม่ค่อยมีใครนิยมกันเท่าไหร่มันจะคล้ายๆกับว่าเวลาที่เราเรียกน้ำยาล้างจานว่าซันไลนั่นแหละครับก็จะเป็นแบบเดียวกันเขาก็มักจะเรียกกันแบบนี้ว่า Dremel นะครับผมก็ตอนนี้ผมก็เอาไอ้เครื่องมือนี้แล้วก็ใส่หัวตัวนี้เป็นหัวผ้าสักหลาดนะครับแล้วก็จริงๆมันจะต้องมีตัวน้ำยาไม่ใช่ตัวน้ำยาตัวก้อนขัดนะครับเขาจะเรียกกันว่าไขปลาวาฬตรงนี้ก็หาซื้อได้ตามร้านทั่วไปนะลอง search Google ดูก็ได้นะครับไขปลาวาฬซื้อก้อนที่มันละเอียดที่สุดเลยนะครับเอาแบบละเอียดที่สุดพอดีว่าตัวของ Dremel เนี่ยเขาแถมไอ้แท่งนี้มาให้ด้วยนะผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะไม่รู้ว่ามันจะละเอียดหยาบอะไรยังไงก็เดี๋ยวเรามาลองใช้ดูกันครับผม ก็ขัดไปเรื่อยๆแบบนี้นะฮะถูให้ทั่วนะครับผม นี่นะฮะหลังจากที่เราทำการขัดแล้วนะครับจะเห็นว่ามีความเงางามแล้วพอลูบเนี่ยจะรู้สึกว่า fret มันลื่นขึ้นนะครับเราก็สามารถที่จะทำไล่แบบนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับผม อีกวิธีการหนึ่งที่เราจะทำได้นะฮะก็ใช้พวกบัสโซหรือวินนอนนะครับทำการ จุ่มผ้าแล้วก็มาเช็ดแต่ว่าพยายามอย่าให้มันเปียกหรือแฉะมากเพราะว่าถ้าไอยาพวกนั้นเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในซอก fret เนี่ยมันจะเกิดคราบขาวแล้วมันจะเช็ดออกยากมากนะครับจะลำบากมากเลยนะฮะใช้อย่างนั้นก็ได้แต่พยายามให้ผ้ามันแห้งๆหน่อยอย่าจุ่มน้ำยามากนะครับแล้วก็ขัดไล่ไปทุก fret แบบนั้นก็ได้เช่นกันครับผมตอนนี้นะครับเราก็ลอกเทปออกแล้วนะฮะแล้วก็อย่างที่คาดไว้นะครับมันมีคราบกาวเหนียวๆติดอยู่ที่ฟิงเกอร์บอร์ดนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องทำการ ล้างคราบกาวตรงนี้นะครับผมจะใช้สเปรย์นะครับ อันนี้มันจะเป็นสเปรย์ที่ใช้ลอกสติกเกอร์โดยตรงเลยนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้จำเป็นแล้วนะครับเพราะว่าเราใช้น้ำยาล้างหัวเทปก็ได้นะครับส่วนผสมมันจะคล้ายๆกันนะฮะก็เอามาฉีดใส่ผ้านะครับแล้วก็เอามาเช็ดบนฟิงเกอร์บอร์ดตัวนี้นะครับผมก็ตามนี้นะครับลองฉีดใส่ผ้าแบบนี้นะฮะ แล้วก็เช็ดนะครับผม แล้วก็ไล่เช็ดไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะ เนี่ยก็จะเห็นว่าคราบไอ้เหนียวๆมันก็จะหลุดออกไปแล้วนะครับ หลังจากที่เราล้างคราบกาวแล้วนะครับต่อไปเราก็จะมาทำความสะอาดฟิงเกอร์บอร์ดกันนะครับสำหรับ ฟิงเกอร์บอร์ดเมเปิลคอขาวที่เคลือบแลกเกอร์แบบนี้นะครับผมจะใช้เป็นตัวเขาเรียกว่า Scratch Removal นะครับก็จะเป็นน้ำยาขัดลบรอยขนแมวนะฮะที่ใช้ขัดรถนี่แหละครับหลักการทำงานของมันคือตัวน้ำยาเนี่ยมันจะมีผงขัดละเอียดอยู่นะฮะ มันก็จะขัดพวกคราบอะไรพวกนี้ออกแล้วก็ ลบรอยตื้นๆนะครับบนฟิงเกอร์บอร์ดทั้งหมดนะครับแต่ว่าน้ำยาตัวนี้นะครับไม่สามารถใช้กับฟิงเกอร์บอร์ดที่เป็น rosewood หรือ ebony ได้เพราะว่าถ้าเราเอาไปขัดปุ๊บเนี่ยน้ำยาตัวนี้มันจะลงไปอุดที่เสี้ยนไม้แล้วมันจะเกิดคราบขาวๆเต็มเลยนะครับฟิงเกอร์บอร์ด rosewood หรือ ebony นั้นจะแทบจะเสียไปเลยนะฮะถ้าเราใช้น้ำยาลักษณะแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น พวกนั้นเนี่ย ebony หรือ rosewood ส่วนใหญ่เขาจะใช้ นิยมใช้เป็นตัว lemon oil ตรงนี้นะครับก็ชุบผ้าแล้วก็เช็ดทำความสะอาดในเรื่องของคราบไคลอะไรต่างๆที่ติดเป็นคราบดำๆบนฟิงเกอร์บอร์ด ebony หรือ rosewood สำหรับฟิงเกอร์บอร์ดเมเปิลก็เราจะใช้แบบนี้กันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งฟิงเกอร์บอร์ดเมเปิลที่แลกเกอร์ทะลุนะครับคือเล่นกันรุนแรงมากจนแลกเกอร์มันทะลุเข้าไปเนี่ยตรงนี้ก็ใช้ตัวนี้ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ามันก็จะเกิดรอยคราบขาวๆเนี่ยติดเข้าไปในเนื้อไม้เลยนะครับ โอเคสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวแลกเกอร์ตัวผิวเคลือบเนี่ยยังอยู่ดีเพราะฉะนั้นเราจะใช้ตัวนี้ขัดกันนะครับผม วิธีใช้ก็แบบนี้นะครับ จริงๆไม่ต้องยี่ห้อ 3M ก็ได้นะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับผมที่เป็นเขาบอกว่าเป็น Scratch Removal แบบนี้ แต่ว่าอย่าไปใช้แว็กนะครับเพราะแว็กกับตัว Scratch Remover นี่คนละเรื่องกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นยาขัดส่วนแว็กเนี่ยมันจะเป็นยาเคลือบเงานะครับ แล้วก็นะฮะแปะไปแบบนี้ ตัวนี้สามารถโดน fret ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็เริ่มขัดเลยนะฮะ ก็จะเห็นว่ามันค่อยๆออกนะครับ สุดท้ายแล้วมันก็จะออกไปหมดนะครับ นี่นะฮะ เราก็ไล่ขัดไปแบบนี้นะครับ จนครบทุก fret นะครับผม นอกจากนี้เนี่ยเราก็ใช้น้ำยาตัวนี้ในการขัดตัวผิวเคลือบของคอหรือ body อะไรก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นการช่วยลบรอยขนแมว แล้วก็ชักเงาตัวของ body หรือว่าด้านหลังคออะไรแบบนี้นะครับผม หลังจากที่ขัดตัวคราบต่างๆออกแล้วนะครับ สิ่งที่ผมชอบทำอีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือผมชอบที่จะเอาแว็กแบบน้ำนะครับ มาเคลือบนะครับผม เพราะว่าแบบแว็กแบบน้ำเนี่ยข้อดีของมันก็คือว่ามันจะไม่ลื่นเกินไปนะครับไม่เหมือนแว็กที่เป็นแว็กแบบครีมหรือแว็กแบบขี้ผึ้งนะครับผม มันก็จะให้ความเรียบลื่นแล้วก็เงางามนะครับ โดยที่มันไม่รู้สึกว่าลื่นเกินไปนะ สิ่งที่ผมชอบทำก็คือผมจะพ่นใส่ผ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ เช็ดไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็กลับผ้าอีกครั้งหนึ่งนะ เอาด้านแห้งเช็ดนะครับ โอเค โอ้ตอนนี้ก็เงางามมากแล้วก็ให้ความลื่นกำลังดีนะครับผม ก็จะเป็นการเสร็จแล้วนะครับสำหรับการทำความสะอาด fret แล้วก็ฟิงเกอร์บอร์ดนะครับผม ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม